สวัสดีครับพี่น้องครับนานมาแล้วครับมาแล้ว จารย์หรอยสิฉีดวัคซีนครับพี่น้องครับ เพราะว่าวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งสิได้เดินทางไปหา
สู้ได้จานลอย
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะบ่เกี่ยวกับวัค
สิได้เดินทางไปหาทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันที่หนึ่งนะครับผมสิได้ไปไลฟ์สดนะครับเพราะว่าบอสโจว่าให้ ให้ไปไลฟ์สดรับกันวันที่หนึ่งนะครับผมพอดีคุณหมอมาฮอดบ้านมานี่ก็เลยขออนุญาตนะครับได้
บัดน้ำบ่
ได้
คือบ่รายงานหมอแน่
ได้ฉีดวัคซีนนำ วันเดือนปีเกิดวันที่สิบกุมภาสองห้าสองสี่ ครับผม ศูนย์เก้าสองหนึ่งสามหกเจ็ดศูนย์ห้าสาม นี่นะครับ ศูนย์เก้าสองหนึ่งสามหกเจ็ดศูนย์ห้าสามครับผมคุณหมอกำลังสอบประวัติจารย์หรอยอยู่ครับพี่น้องครับ
ฉีดเบิดเด้อหัวหน้าเหนียวไล่
อันนี้คือตอนนี้คือกำลังวัดความดันครับพี่น้อง โอ้โอ้ปล่อยแล้วไปแล้ว
เราเวลาไปเยี่ยมไผหมอต้องสั่งให้ฉีด
ได้ป่ะครับความดันผม
มาไก่ย้อนเจ้าติงไปติง
เลย เวลา
โอ้
มาหลาย
ไปเยี่ยมคนอื่นผู้ป่วยต่อไปเขาจะไม่ให้เข้าหา
เอาไหมครับเอาไหมขอโทษขอไปหลายๆครับผม ความดันตัวลั่นสูงครับพี่น้องครับ
จะขอแม่ถือว่าวัคซีนตะกี้คนละเริ่มเลย
ครับผม
สาวหน่อยเพชรบันแพง
แมนครับแมนครับ
เอฟซีจ้าเอฟซี
โอ้ขอบคุณครับคุณหมอกับ เอฟ ซี สาวน้อยป้าดแน่นอนครับผม
แมนจ้า เต้ยคู่มือค่ะอยุ่เฮือนผู้เดียว
<laughs> คุณหมอกับ เอฟ ซี สาวน้อยครับ โอ้ยว่าเสียวผ่าปิดจมูกว่าได้ปิดซ้ำพี่น้องเลย
มอนิเตอร์โชว์ค่ะเพราะอะไรที่ข่าววังกรมากนี่
มาเด้อมาเด้อไปสิฉีดโอ้มากันหลายเลยพี่น้องบ้านเฮานะครับมาฉีดวัคซีนเข็มแรกครับจารย์หรอยก็ฉีดเข็มแรกคือกัน
สดกับเรื่องมุมในเด้อพุ่งหมอสิออก
จ้าบ่เป็นหยังจ้าผู้ลางคนว่าทายเห็นหยังเนาะพุ่งขอใหญ่ว่าซั่นผู้ลางคนว่า
อันหมอเพิ่นว่ากินข้าวอิ่มเพิ่นก็เลยลงพุงแน่น้อยนึงก็เขาถึงปาก
อืมเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝาจมูกคนหลายแล้วอืม นี่นะครับเอาให้มันถูกต้องตามหลัก กฎนะครับ เข็มแรกครับพี่น้องเข็มแรกครับมาแล้วมาแล้วบ่นะอุ้มลูกอุ้มเต้ามาสนั่นสะเนืองบ่นะมาแล้วลูกพี่ลูกพี่น้อยลูกพี่น้อย นะครับเมื่อนี้มาฉีดอยู่เฮือนเลยครับพี่น้องคุณหมอออกมาแล้วก็อันอสมเพิ่นก็มาเต็มเลยนะครับ นะก็เลยว่าสิมาฉีด อ่าวัคซีนโอ้ลงซื้อพร้อมเดี๋ยวขออนุญาตลงซื้อแป๊บนึงครับพี่น้องครับเอาลงซื้อเรียบร้อยวัดความดันเรียบร้อยพี่น้องครับถ้าถ้าฉีดวัคซีนเข็มแรก คนต่อไปกลับมาต่อ นะครับตอนนี้กำลังวัดความดันอยู่พี่น้อง อันนี้คุณหมอกำลังทำประวัติคนไข้อยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่อง เครื่องวัด เครื่องวัดความดัน นะครับวัดความดันแล้วก็พร้อมจะฉีดคุณหมอใน เอฟ ซี สาวน้อยนะครับในเพิ่น เอฟ ซี สาวน้อย ของแท้เลยนะครับผมเบิ้งกระโดดเด้าอยู่มือเนาะ
ค่ะ โอ๊ยกระโดดว่าได้ค่ะตอนนี้แนนท้องอยู่
เอฟ ซี สาวน้อยโดยตรงวันที่หนึ่งแต่เบิ้งในเด้อสิไปไล่สวนตะเพิ่น
จ้าจ้า จ้า
พอดีแล้วครับเนี่ยนะครับคุณหมอก็เป็น เอฟ ซี สาวน้อยด้วย
จะดิ้นยาจ้าน้ำหนักจะกิโล
อ้าวคนต่อไปเชิญ
เจ็ดสิบ
อิ่มแล้วบ่แม่อสมกินข้าวอิ่มแล้วบ่ทั้งเนี่ย
อิ่มแล้วค่ะ
จ้าโอ้ย
สิเฮ็ดหยังลูก
ทั้งกินข้าวทั้งกินข้าวทั้งสิฉีดวัคซีนพี่น้อง
เทั้งกินข้าวเทั้งกินน้ำเบิดซุแนว
จ้าจ้า มื้อนี้มาฉีดอยู่เฮือนประธานอสมประจำหมู่บ้าน คนก็เลยหลายแหน่จักหน่อย อู้หนึ่งกอยก็มี
บ้านน้องคูนเด้อค่ะเด้อ
จ้าบ้านหนองคูนมาใหญ่แล้วป่ะ
หมู่สิบสองเด้อค่ะ
อันนี้ บ้านหนองคูนหมู่สิบสองตำบลเขมราฐอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลบอกเขาสุดเลย
ค่ะค่ะค่ะ
แกงอุจจาระเหล็กใส่ภาพยนตร์โค อันนี้คือกรอยจากกรอยจ้ากรอยเนี่ยกอยมีหอดบักพร้าวเอ่อมีมีเผือกด้วยนะครับมีเผือกด้วยมีมะกรอยมีกอยมีเผือกมี เอ่อ อะไรล่ะบักพร้าว
มีทุกอย่างนะคะ
อันนี้เป็นของหวานนะคะ อันนี้คือ เห็ดขมยูคา
หนึ่งเฮ็ดเด้อค่ะ
สีแดงๆน่ะคือหมากม่อน อันนี้หมากกระถินโอ้ยหมากกระถินกับเบิ้งบัน นะครับคลายเครียดคลายเครียดก่อน คลายเครียดก่อนสิฉีดวัคซีนพี่น้องครับคือทำร่างกายให้เป็นปกติบ่ให้คิด
ทำร่างกายให้สบายเนาะค่ะ
บ่ให้คิดหลายครับแม่นย่ายแม่นบ่ให้คิดหลายนะครับการฉีดวัคซีนเฮาบ่ต้องคิดหลายนะครับคันซั่นความดันมันสิขึ้นเพิ่นว่าคือผู้เฒ่าเพิ่นคิดหลายเด้ว่าฉีด ฉีดวัคซีนเข็มแรกเป็นหยังเฮาต้อง ก็ต้องคิดหลายผู้ลางคนก็ย้านนะครับเพราะมีโรคประจำตัวบ่หรือจังไดบ่จังซี่นะครับเพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องผ่อนคลายครับพี่น้องบ้านเฮานำ นะครับเที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่เท่าใดแล้วเนาะคุณหมอเพิ่นมาฉีดนี่เนาะ
ฮะ
เที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่เท่าใดแล้วครับ
เที่ยวที่สามค่ะ
เที่ยวที่สามแล้วนะครับเที่ยวที่สามแต่ว่ากับบ่ทันได้เบิดทั่วทั่วหมู่บ้านอยู่มารอบแรกก็ได้ประมาณ สิบ ยี่สิบคน นะครับมารอบสองประมาณสิบ ยี่สิบมีมีรอบนี้หลายนะครับอาจารย์ร้อยก็เลยว่าเอาถือโอกาสมาฉีดน้ำเพิ่นน้ำ รอบนี้เป็นรอบที่สาม นะครับอันนี้คือเข็มแรกครับพี่น้อง เข็มแรกแล้วก็สิเพิ่นก็สินัดเข็มที่สองต่อ นะครับแต่ว่าเบื้องต้นเอาเข็มแรกก่อน นะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำประวัติแล้วก็ วัดความดันนะครับตรวจ ร่างกายวัดความดันนะครับ จากคุณหมอจากโรงพยาบาลเขมราฐเขาออกมาเองนะครับพี่น้องครับ อ่ะจากไหนก็สิได้ฉีดน้ำเพิ่นละเข็มแรกคือกัน นะครับเบิ่งอยู่ใน YouTube อยู่ในเฟซ Facebook นะครับของบอสโจเพิ่นกับพาทีมงานเฮาฉีดคือกันนะครับสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาก็ฉีด นะครับอาจารย์ลอยก็เลยว่าไหนๆก็จะไปหาเพิ่นวันที่หนึ่งนะครับไปไลฟ์สด นะครับบอสโจบอกมาว่าให้ไปไลฟ์สดนำเด้ออ้ายเด้อว่าซั่นก็เลยว่าเอาโอเค นะครับยูวีก็คิดฮอดทีมงานคิดฮอดหมู่พวกก็เลยว่าสิออกไปไลฟ์สดนำเพิ่นวันที่หนึ่งตุลาหนึ่งสองนะครับสองมื้อหนึ่งสอง อาจารย์ลอยก็เลยว่ามาฉีดวัคซีนพอให้มัน ให้มันได้ฉีดนำเพิ่นพอเพิ่นบ่ว่านะครับไปหน้ามาหลังผู้เดินทาง นะครับกสิไปพุละโกสุมสารคามพุละพี่น้องไปไลฟ์สดนำเพิ่นมื้อวันที่หนึ่งที่สองมื้อนี้ก็เลยได้โอกาสคุณหมอออกมาจากอำเภอนะครับคุณหมอจากเขมราฐเฮานะครับ ก็เลยว่ามาพอดีเลยกำลังเสียหาฉีดวัคซีนอยู่พอดีได้ฉีดน้ำเพิ่นแล้วมื้อนี้นะครับพี่น้อง เข็มแรกเข็มแรกเข็มแรก นะครับ ลองเบิงลองเบิง
พจนี มา เปิดแขนเสื้อขึ้น คุณฉีดแล้วคุณไปนั่งรอที่ศาสตร์เด้อ
ลองเลยลองเลยเข็มแรกดีแน่นอนเพิ่นว่านะครับผมผู้ใดบ่ทันได้ฉีดก็ฉีดเลยพี่น้องครับนะครับคุณหมอเพิ่นให้ความอ่าอะไรล่ะเพิ่นให้ความความรู้ความอันนี้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการฉีดพุ่นครับผมกำลังนำแล้วครับทั้งนั้น ทื่นแล้วทื่นแล้ว <coughs> มาจารย์หลอยกันเข้าคิวคือกันระบาดนี่ ปาดโทเอากวนหมูเลยเนาะสมอยากฉีดแห้ง สมอยากฉีดแห้งพี่น้องครับเอากวนหมูเลย อืมอย่าให้เด้ถือกเสียเด้ อืม คิ้วคิ้วคิ้วน้ำยาเพิ่น เอาแล้วเอาแล้ว จึบ
เพื่อ
ว้าว
จักปีนะ สี่หนึ่ง สี่หนึ่งค่ะ
มาจารย์หลอยเอาข้างได้ดีเนาะ
โอเค
พิสดามาตีเราบ่พิสดา
เอาข้างนี้ก็ได้
พี่นางไปนั่งหาอยู่ศาสตร์เด้อสามสิบนาทีวัดความดันอีก
เอาข้างซ้ายหรือข้างขวาดี
เอาข้างซ้ายข้างข้างเธอถนัดเอาข้างขวาเพราะว่าเธอถนัดข้างซ้าย
มาแล้วนะ
โอเคครับเดี๋ยวเปลี่ยนข้างก่อนพี่น้องครับเดี๋ยวจารย์ร้อยสีได้สีดแล้วครับบัดนี้
นี่
นิยมครับ
ของนิยมอยู่ใส่เอ่ยเอานิยมมาให้ใครนะ
อ้าว
จ้าจ้าพี่สมัยน้ำหนักเท่าไหร่คะ
ถือถือกล้องเองถ่ายเองพ่อพี่น้องซีดเองพ่อ <laughs> โอ้คุณหมอสีดให้ครับคุณหมอสีดให้
สี่เก้า
ทำตัวแบบผ่อนคลายผ่อนคลายนะครับ
นิยมค่ะ
นี่นะครับเอาเลยครับคุณหมอขออนุญาตออกกล้องน้ำด้วยครับเด้อ
ตาไผ
ให้คุณหมอออกกล้องน้ำนะครับ เอฟ ซี เฮา
พระเอก
นี่
อันพุทธไทยน้ำตาดำมองถามแล้วเบิ่งที่ละ
เป็นทุกโตค่ะ
โอ้สุดยอด เข้าไปแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดาวไหลกับเป็นพระเอกอยู่บ่
นั่งรอสามสิบนาทีนะคะ
ขอบคุณครับ
นั่งรอที่เสื่อที่ปูไว้ได้เลยนะคะ
จ้าได้เลยค่ะเรียบร้อยครับพี่น้องครับได้แล้วครับ
ดาวไหลกับเป็นพระเอกมารับแม่นบ่
เดี๋ยวจ้าจ้า ผมเป็นตลกครับ ผู้ใดสิเป็นนางเอกกลับไปนะครับเด้อตอนนี้แอนนรดีปัญหานางเอกเพิ่ม
ผู้ใดซักแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อย
หญิงผู้ใดซักแล้ว
เสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้ว
ขอเบอร์โทรให้เลยเด้อ
เนี่ย คุณหมอพอดาเพิ่นสิไปเป็นนางเอกอันยังก็นางเอกน้อย
น้องแอนอรดีจ้า
จ้านี่สิไปเป็นนางเอกน้อยนะครับ เสร็จแล้วนั่งบ่ยายเอานั่งก็นั่งซะนะ
ว่าดันสิเกิดบ่จ้า
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอเคพี่น้องครับรู้สึกว่าความรู้สึกเบื้องต้นนะครับก็สิเป็น สิเป็นแบบว่าจังไดล่ะเป็นคัดคัดแขนหน่อยนึง
จ้า
นะครับคัดคัดเป็นแบบเตี้ยๆเตี้ยๆอยู่นี่นะครับเพราะว่ามือถือกล้องตอนนี้ มือถือกล้องครับมันก็เลยเป็นเดียดๆนะครับ <laughs> มันบ่ได้เกี่ยวกับเข็มได้เป็นกับกล้องนี่นะ <laughs> คุณหมอกับหัวขวนคือกันพี่น้องเอ้ย มันปวดน้ำแขนอันปวดน้ำยกกล้องนี่ล่ะคุณหมอมานะครับอืมเอาเอาเอา ได้การแล้วล่ะ พี่น้องเขาก็นั่งถ่าอยู่ทั้งคุณ นะครับหลายคนไม่ได้เข็มแรกเบิดเดี๋ยวยางไปเบิ่งก่อน ฉีดยาแล้วหาวดงๆบัดนี่ ไม่ใหญ่กระสีดคือกันบ่ โอ้ ไม่ใหญ่กระสีด
สูงเด้กระสอบ
ป้าโถ มีแตะคนสีสีดตัวนี้นี่ยายนี่ก็สีสีดเป็นจังไดเข็มแรกนึกความรู้สึกว่าจังไดตื่นเต้นบ่
บ่ทันได้บ่อยู่ซื่อๆอยู่ตั้งใจว่าจะมาฉีดบ่มีหยัง
จ้ะ ตื่นเต้นบ่ โอ้ติโอ้เอาเอาสนะเอาสู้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 
เออ โอ้ยขอบ่ได้ญาติ
เอาเสียให้แหละจะเฝ้าให้จะเฝ้าให้ ไปจังไดตั้งนี่เอาเอาพ่อยายสีไปเจ้า เออ พ่อยายสีเจ้าไปหาบักมี่
รอก่อนร้อยห้าสิบหก
<coughs> ฮะ
ความดันสูง
ความดันเท่าไหร่ก่อน
ร้อยห้าสิบหก
ความดันพ่อจะหน่อยร้อยห้าสิบหก บ่เป็นหยังเดี๋ยวมันก็ลงเองเจ้าขึ้นไหล นั่งพักก่อนสั่น เอานั่งนั่งนั่ง
มาจะให้มาจะให้เมื่อย
พอยังคิดสีแล้วบ่ครับพอยังคิด
แล้วเข็มแรกยังเข็มสองรออยู่
โอ้ โอเคครับจานร้อยก็ได้ละเข็มแรกเอาโอเคคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละพี่น้อง สิได้ออก เดินทางไปหาขายของในบัดนี้กับข้าวมาแล้วจ้ากับข้าวจะได้บัดนี้อ่ะพี่น้องครับสบายดีอยู่ดีไม่แห้งครับ สุขูสุคน นะครับนี่นะครับสีดแล้วสีดแล้ว ขอบคุณคุณหมอมากนะครับวันนี้นะครับไปแล้วนะครับคลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้องครับเอาไปจากไหน
คนว่าห้าไปแต่ว่าเก็บไป
โอ้คลิปไปแล้วคลิปไปแล้วแต่ว่าคนยังอยู่อยู่ดอกครับขอบคุณครับ